สนับสนุนโดย Slin Express
อ้าย ตายแล้ว อุ้ยทำไมมันเล็กจังเลยชุดเนี้ย
คุณพี่มีปัญหาอะไรเหรอคะ
อุ้ยเหรออุ้ย อ้ายคุณน้องฟิล์มค่ะ
ค่ะว่าไง
คืออย่างเงี้ยค่ะพี่อะใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลยเหมือนมันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะคะ
คะ โอ้โหแน่นอนเลยดูสิโอ้โหไขมันหน้าท้องต้นแขนต้นขาใหญ่มากเลยอะ
อุ้ยตายแล้ว
อย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นช้าง
ก็นั่นสิฟิล์มขาทำยังไง้เนี่ยเจอทุกวันทุกวันน้องฟิล์มก็หุ่นดีแบบเนี้ย
โอ มันมีเคล็ดลับง่ายนิดเดียวเองค่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะน้องฟิล์ม
เดี๋ยวมาดูกันว่าเคล็ดลับคืออะไร
อุ้ย
โอ้
ดีใจตื่นเต้น
จะได้ผอมๆทุกทีได้ไม่ต้องอ้วนอีก นี่ไงล่ะคะพี่ปุ้ย
เนี่ยเหรอคะ
นี่แหละค่ะ
ที่ทำให้พี่ปุ้ยผอมได้
ถูกต้องเลยค่ะวันนี้นะคะฟิล์มได้นำผลิตภัณฑ์ Slin Express ตัวนี้มาเป็นเคล็ดลับความผอมขั้นเทพใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องหุ่นนะคะมีความอ้วนหุ่นนี่เจ๊งหุ่นนี่พังมีไขมันบริเวณต้นแขนต้นขาหน้าท้องหรือบริเวณเหนียงคอตรงนี้ได้หมดตั้งแต่หัวจรดเท้าทำให้คุณผอมเพรียวกระชับได้ นี่คือความมหัศจรรย์มากเลยใครที่บอกว่าเบื่อหน่ายกับการลดน้ำหนักแบบเดิมๆที่ลงไปเดือนหนึ่งแค่โลเดียวหรือว่าอาทิตย์หนึ่งลงแค่ขีดเดียวแต่เวลาขึ้นมานี่ขึ้นมาเป็นทวีคูณมหาศาลวันนี้คุณสามารถที่จะลงน้ำหนักไปได้ต่อเดือน
ตายแล้ว ค่ะ
ห้าถึงสิบ โลกันเลยทีเดียว
โอ้โห
ใช่ค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ Slin Express ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นนวัตกรรมใหม่ในการลดน้ำหนักซึ่งจะบอกลาไขมันตั้งแต่ต้นเหตุของไขมันเลยใครที่บอกว่าอยากจะผอมได้จริงและต้องผอมได้อย่างรวดเร็ววันนี้
ค่ะ
Slin Express ทำให้คุณได้อย่างแน่นอนวันนี้ใครอยากผอมนะพี่ปุ้ยโทรมาเลยโทรศัพท์มีหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ มีค่ะมีค่ะจดเบอร์เลย
มีโทรเลยนะ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า
อุ้ยตายแล้ว
หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แต่ว่า
ค่ะ
จำกัดวันนี้ให้แค่ ยี่สิบ ชุดเท่านั้น
ยี่สิบชุด
เพราะว่าอะไรของดีมีจำนวนจำกัดและมีน้อยแต่ Slin Express ตัวนี้ผอมขั้นเทพคุณทานไปอาการใจสั่นจะไม่มี
อ๋อ ค่ะ
อาการปวดหัวอาเจียนไม่มีโยโย่ก็ไม่มีแต่ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรผอมด้วยเร็วด้วยและไม่โทรมด้วยสวยด้วยแล้วก็มีพรีเซนเตอร์สาวสวยอยู่หนึ่งคน
ค่ะ อุ๊ยตายแล้ว โอ้เหรอคะ
คนนั้นคือใครรู้ไหมคะ
ใครคะ
นี่เลยค่ะคุณเป้ยปานวาด
อุ้ยหุ่นเสียมาก
ผอมมากสวยมากจากแต่ก่อนที่นางอ้วนมากตอนนี้คุณเป้ยปานวาดของเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Slin Express ตัวนี้น้ำหนักลดลงไปถึงสิบโล
อุ้ยตาย happy
สิบโลในหนึ่งเดือนพี่ปุ้ยเร็วมากและผอมได้จริงนี่คือความมหัศจรรย์ตอนนี้คุณเป้ยปานวาดสวยสมบูรณ์แบบและบอกเลยว่าโอ้โหแต่งงานมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ perfect จริงๆนี่แหละ
โอ้โหคุณน้องค่ะพี่สนใจมากเลยค่ะตัวนี้นี่เรากินยังไงแล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างคะเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าเราทานง่ายทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะเพราะหลักการทำงานของเขาเนี่ยจะทั้งดักทั้งจับทั้งปรับทั้งปล่อยทั้งลด
ค่ะ
คือดักจับปล่อยปรับและลดในขั้นตอนเดียวถึง
อ่า
ห้า ขั้นตอน
อ๋อ
บอกเลยว่าใครที่บอกว่าเบื่อกับการบล็อกและ burn มันเอาไม่อยู่ เพราะว่าไขมันที่เรากินมันเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นคุณจะโดนทั้งดักทั้งจับไขมันใหม่
เยอะ
และไขมันเก่า
ค่ะ
ไม่เข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
ไขมันเก่าจะถูกกระชากไขมันออกมา
อ
ตั้งแต่ต้นืเหตุของไขมันเลยนะ
ม อืม
ไขมันเก่ากับใหม่จะถูกรวมตัวกันและขับถ่ายออก ทางอุจจาระปัสสาวะทางเหงื่อ ให้ไขมันตัวนี้หลุดลอกออกไป
อ๋อ
ยังไม่พอยังไปปรับให้มีส่วนเว้าส่วนโค้ง
ค่ะ อ่าฮะ
ใครที่บอกว่าลดน้ำหนักแล้วแล้วทิ้งที่เหี่ยวย่น
ใช่มันจะฟีบ
เออแต่คุณผู้ชมดูตรงนี้สิว่ามัน firm กระชับ
โหน้องฟิล์มไม่มีเลยกระชับมากใช่
เนี่ย firm มาก เพราะตัวเนี้ยมันจะไปปรับให้มีส่วนเว้าส่วนโค้ง
อืม
เปลี่ยนไขมันให้มาเป็นกล้ามเนื้อ จะบอกไว้เลยว่าน้ำหนักของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่
อืม
สาม วันแรก
อ๋อ
ฟิล์มไม่ได้โกหก แต่คุณสามารถไปตรวจสอบได้ที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะ
ก่อนทานผลิตภัณฑ์ Slin Express ให้ไปตรวจวัดมวลไขมัน
อื
แล้วจะได้ค่ามวลไขมันมา
ม
แต่พอคุณทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Slin Express ใน สาม วันแรก ไปตรวจเลยนะคะ ว่ามวลไขมันจะมีการลดลงแต่อะไรเพิ่มขึ้นรู้ปะ
อืม ค่ะ
มวลของกล้ามเนื้อ
โอ้โห
จะมีการเพิ่มมากขึ้น เพราะมันจะเปลี่ยนไขมัน
อืม
ให้มาเป็นกล้ามเนื้อ และเปลี่ยนกล้ามเนื้อให้เป็นกล้ามเนื้อที่กระชับ
อืม
ได้รูปมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
และยังไปลดเซลลูไลท์ลดผิวเปลือกส้ม
ค่ะ
ลดรอยแตกลายงาได้อีกด้วย
โหมีเยอะมาก
ไขมันทั้งหมดของร่างกายจะหลุดลอกออกไปทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่ผอมเพรียวกระชับแบบนี้ได้
อ๋อ
นี่แหละคือความมหัศจรรย์ด้วยสารสกัดพิเศษ
อ่ะฮะ
สารสกัดพิเศษที่อยู่ข้างในเรานำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสทั้งหมดเลยนะ เพราะอะไรเพราะตัวนี้แพงมาก
อืม
แต่วันนี้ถือว่าโชคดี ถ้าใครได้ทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Slin Express เหมือนคุณออกแบบรูปร่างได้ด้วยสารสกัดตัวแรก
อืม
คือสารสกัดจากถั่วขาว
ค่ะ ถั่วขาว
ถั่วขาวตรงนี้เป็นสายพันธุ์พิเศษ ถ้าเป็นถั่วขาวทั่วไปเนี่ยเราไม่ใช้
ค่ะ ค่ะ
เราใช้สายสายพันธุ์พิเศษ Great Northern
อื
ตัวนี้นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสจะช่วยเรื่องการไปดักจับแป้ง
ม ค่ะ
ดักจับน้ำตาลดักจับไขมันทำให้เราอิ่มได้นานขึ้น
ค่ะ อืม
และลดความหิวลดอาการกินจุกกินจิกผู้หญิงเราอ้วนเกิดจากการ
โอ้โห ใช่ กินจุบจิบอืม
กินจุกกินจิกเออตัวนี้ก็จะช่วยได้นอกจากนี้นะคะยังมีใยอาหารจากผลกระบองเพชร
ค่ะ
หรือว่าลูกกระบองเพชรยาอาหารตัวนี้เลิศมากจะช่วยเรื่องเป็นใยอาหารที่มีแขนกับขา
ค่ะ
ในการไปครูดและคลาดไขมันออกไปจากร่างกาย
อืมค่ะ
และยังมี L-Carnitine L-Tartrate ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องการระบบการเผาผลาญ
อืม ค่ะ
ใครที่บอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายขี้เกียจออกกำลังกาย
อืม มากมาก
ระบบเผาผลาญไม่ดีตอนวัยรุ่นวัยสาวกินควายทั้งตัวก็ไม่อ้วนแต่พอโอ้โหอายุเยอะขึ้น
ค่ะ ไม่อ้วนเลย กินนิดนึงก็
กินข้าวเท่าแมวดม
ก็อ้วนแล้วใช่
อ้วนขึ้นตัวนี้จะช่วยให้คุณมีระบบที่ย้อนวัยกลับมาเป็นวัยรุ่นวัยสาวอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืมอืม
และยังมีวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ วิตามิน บีหก
ค่ะ
ทำให้คุณผอมแต่ว่าไม่โทรม
ไม่โทรม
นะคะ สารสกัดทั้งหมด ห้า ตัวแล้ว
ค่ะ
ยังมีสารสกัดตัวสุดท้ายที่เด่นที่ดังมาก
ค่ะ
มีเคาน์เตอร์แบรนด์เขาได้นำสารสกัดตัวนี้มาใส่ในครีมบำรุงผิว
อืม ค่ะ
กระปุกหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะ
อ๋อ
แต่เรา Slin Express เป็นเจ้าแรกที่ได้นำสารสกัดตัวนี้มาใช้ในเรื่องของการลดน้ำหนักหรือลดความอ้วน
ค่ะ อ
นั่นคือสารสกัดจากสาหร่ายแคลป์
ื ม
ตัวนี้
อืมค่ะ
yes ถูกต้องค่ะ สลัดแคลตัวนี้เลิศมาก จะบอกเลยว่าเหมาะมากกับคนที่อ้วนเรื้อรัง และอ้วนจากการคลอดบุตร อ้วนจากการกิน อ้วนจากการโยโย่ แล้วไม่ยอมลดดื้อยา
อ๋อ
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะตัวนี้จะทั้งดักจับ
ค่ะ
ทั้งเผาผลาญและลดคอเลสเตอรอลในไขมันในเส้นเลือดอุดตันได้อีกด้วย
ค่ะ ตายแล้ว
บอกเลยว่าความมหัศจรรย์ตัวนี้ทำได้ มีกลุ่มตัวอย่างนะคะ ที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ Slin Express ตัวนี้ ไม่ว่าจะอ้วนจากการคลอดบุตร คุณแม่หลังคลอด มีไขมันบริเวณหน้าท้องเอาไม่ออก หรือว่าอ้วนจากการที่กินจุกกินจิก กินเยอะๆ ตัวนี้ก็ช่วยได้
ค่ะ
อ้วนจากการ yoyo effect จากการการกินยาลดความอ้วน ที่บอกว่าโอ้โหลงยาก ลงช้าเหลือเกิน
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ
ค่ะ โอ้
วันนี้ต้องบอกเลยว่าของแท้ต้องที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์เก้า
ค่ะ
สอง เก้า หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เท่านั้นเพราะอะไร
ค่ะ
มีของปลอมอยู่ในมือฟิล์มแล้ว ตอนนี้น่ากลัวมาก
อ๋อของดีย่อมมีของปลอมตลอด
ของดีย่อมมีของปลอมของแท้นะคะ ต้องซื้อได้ที่นี่เท่านั้นนะคะ แล้วกล่องเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
ของปลอมจะเป็นแผงแบบนี้น่ากลัวมาก
อืม
มีคนทานของปลอม แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเลย
เกิดอะไรขึ้น อุ๊ยตาย
อันตรายมากนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณคุณพระช่วยเจ้าช่วยกล้วยทอด
คุณพระอื ม
ดังนั้นระวังของปลอม
ค่ะ
อย่าไปซื้อตามตลาดนัด แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ของแท้มา แต่ก็ต้องมีคนที่โชคดีได้ไปด้วยเพราะมีให้แค่
ค่ะ โอ้
ยี่สิบ สาย ยี่สิบ ชุดเท่านั้นนะคะ วันนี้ราคาพิเศษ
ค่ะ
ราคาแบบว่าช็อกโลกกันเลยทีเดียว
โอ้โหให้น้องฟิล์มเสนอเลย
วันนี้ใครที่บอกว่าอยากจะผอมขั้นเทพด้วยเงินเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
คุณสามารถได้รับสิทธินั้นจากราคาเต็ม ห้าพัน บาท
ว้าย
วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณล่า
เกินครึ่งนะคะ
โอ้โหเกินครึ่งนะคะ
อุยตายอีล่าดีใจ
ถูกมากอีล่าดีใจไหมอ่ารีบโทรมาแล้วกันค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณได้รับโปรแกรมนี้ หนึ่ง เดือนหนึ่ง
อื
กล่องไปเลยนะคะ
ม
กับ Slin Express ค่ะ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หรือหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแต่แนะนำคุณพี่นิดนึง
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
คุณพี่นี้ตัวจะแตกแล้วนะคะ
มากแต่แตะอืด
หนึ่งกล่องนี้ฟิล์มว่าอยากจะให้ไปสองกล่องเลยเพราะอะไรรู้ไหม
โอเค ค่ะ
สองกล่องคุ้มกว่า
ค่ะ
ผอมแบบยั่งยืนผอมแบบยาวนาน
อืม
และผอมด้วยราคาจิบจิบถูกๆ
ค่ะ
วันนี้หนึ่งกล่องคุณซื้อได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าพี่ปุ้ยเพิ่มเงินอีกแค่ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
คุณได้ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง
โอ้
พระเจา
ก็กับสอง้พันห้าร้อยบาท
สองกล่อง สองพันห้าร้อย ถูกกว่าคุณซื้อหนึ่งกล่องแยก
โห
ได้ไปสองเดือนแบบนี้กับ Slin Express นะคะ ยังไม่พอ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทยังมีของแถม
ค่ะ
ถ้าซื้อกล่องเดียวไม่ได้ของแถม
โอ้โห
สองกล่องได้ของแถมเป็นอะไรสร้อยกับจี้กังหันดูดซับสร้อยตัวนี้สวยมาก
เออ
เป็นงานจิวเวลรี่จากฮ่องกงเลย
อ๋อ
ใส่เสริมเงิน ใส่เสริมบารมี ใส่เสริมเรื่องความรักนะคะ
ค่ะ
เอาไว้เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ได้สร้อยกับจี้ตัวกังหันตัวทรัพย์ตัวนี้เอามาจากฮ่องกงเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห มูลค่า สามพัน บาท คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มนำมาแจก
ฟร
ฟรีอีกหนึ่งเส้น
ี
โอ้โหเลิศมาก
ค่ะ ตบมือให้หน่อยก็คือว่าให้ไปเลยนะคะเพียงสองกล่องสองพันห้าร้อยบาท
สองกล่องนี้นะคะสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หรือ ห หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งกล่องจาก ห้าพัน
ค่ะ
เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สองกล่องราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาท แถมสร้อยกับจี้อาหารดูดซับด้วยนะคะจำไว้ขึ้นใจเลยค่ะว่าคุณจะผอมได้ด้วย Slin Express ตัวนี้อย่างแน่นอนคุณเป้ยปานวาดและฟิล์มทิฟฟานี่มาการันตี tag team กันเลยว่าผอมได้แบบสุดขีดจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้น้องฟิล์มนะคะสวยขึ้นสวยขึ้นไปอย่างนี้ตลอดไปเอาเลยสองกล่องเลยนี่
ดีมาก ให้สามกล่องให้สี่กล่องเลยให้ห้ากล่องเลยนี่เอาไปเลยค่ะ
อุ้ยขอบ ขอบคุณค่ะ ห้ากล่องกินทั้งปีเลยเนาะ
ใช่
สนับสนุนโดยสลินเอ็กเพรส